จรวดร่อนดี ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ร่อนดีแล้วก็รูปทรงเหมือนจริงมาก ขั้นตอนแรกพับครึ่งกระดาษแนวยาวนะครับผมแล้วก็มาพับหัวแบบนี้ทั้งสองข้างเลยปุ๊บ แล้วก็หัวตรงนี้มาพับลงแบบนี้นะครับผมปุ๊บ แล้วก็เราก็พับเข้าอีกรอบหนึ่งนะครับผมทั้งสองข้างเลยปุ๊บ ขั้นตอนต่อไปพับหัวลงแบบนี้นะครับ แล้วก็พับหัวขึ้นนะครับผมครึ่งหนึ่งปุ๊บแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะพับปีกนะครับผม รีดรีด แล้วก็เอาไม้บรรทัดมาวางแล้วก็พับนะครับปุ๊บแบบนี้มันจะได้ตรงนะครับผมพับทั้งสองข้างเลย ปุ๊บ โอเค ขั้นตอนนี้ก็ให้เราทำการเขียนตามรูปแบบที่เราต้องการนะครับผมปุ๊บ เขียนแล้วก็ทำการตัดนะครับผมให้มันเหมือนจรวดยิ่งขึ้นนะครับ ตัดออกมาแล้วก็เป็นแบบนี้เลยนะครับผมเท่ๆเฟี้ยวๆนะครับผมเหมือนจริงมากนะครับ ตัวนี้ร่อนดีมากๆเลยนะครับผม